เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูกันด้วยอย่าลืมส่งใจเชียร์น้องน้ำตาลกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โหวตกันเยอะๆด้วยอะมา
โอ้ สวยมาก
โอ้โหเอามงไปเลยคนสวยของพี่
เลอค่าต้องใช้คำนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศช่วงแรกนะคะ กับการประกวด Miss Universe ในปีนี้
ปีนี้ผิวสีนี้มา
ใช
ใช่่
แอดเลย
น้องดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นการเดินโชว์แต่ละ
อืม
ฉันฉัน
ประเทศกับ
Pari.
นักร้องดัง
They have traveled from all corners of the world to be. I gotta tell you, in
หันไปคิดยังสวยอะ
สวยเนาะ
ใช่ค่ะ และนี่ก็เป็นการประกาศผู้เข้ารอบ สิบสาม คนสุดท้ายนะคะ ซึ่ง สิบสอง คนเนี่ยได้การได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการสู่คนที่
Thailand.
สิบสาม คัดเลือกจากเสียงโหวตจากทางบ้าน ซึ่งเรากรี๊ดกันสุดเสียงมาก
ใช่ เป็นคนสุดท้ายที่เดินเข้ามาพร้อมกับ Thailand โอ้โห ตายแล้วห้องแต่งหน้าห้องแต่งตัวแตกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
จริง
เลิศ
แต่ละคนเนี่ยนะคะที่ได้เข้ารอบ สิบสอง คนก็มีเคนยาซึ่งเข้ารอบเป็นปีแรกเลยนะคะ
Well, congratulations.
Thank you thank you so much.
เดี๋ยวมาดูน้องตอบ คำถามกันก่อนดีกว่า
I, uh, I understand that uh, you bought seventeen, seventeen suitcases
กระเป๋ามา สิบเจ็ด ใบเยอะจริงๆ
with you to the Philippines.
อย่างที่บอกจนกลาย เป็นคำถาม
What's, what's in all the suitcases?
เลย มีอะไรบ้างเล่าสิ
That's a good question.
อ่า
ก็เป็นคำถามที่ดี
They are full of clothes and accessories from the lovely sponsor in Thailand.
อ่า
ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ แล้ว
Well,
แล้วก็ accessory
ก็มี
thank you,
ต่
accessory
เพราะว่าของ
างๆ
Thailand.
มันเยอะไง
จากผู้สนับสนุนที่น่ารักของประเทศไทยค่ะ
ถูกต้องค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือ่
และนี
รอบชุดว่ายน้ำค่ะเข้ารอบเก้าคนสุดท้ายเธอเข้ามาเป็นคนที่สองนะคะ
เก้าคนสุดท้าย ใช่ต่อจาก ยู เอส เอ นะ
ถูกต้อง
ต่อมา Thailand ค่ะ
เออ
แล้วก็จะมีภาพการเล่าชีวประวัติของแต่ละคนเนาะมีคงมีคลิปออกมา
อันนี้คุณแม่ไง
ก็ทำงานบ้านเก็บเกี่ยวประสบมีความรู้สึกว่า
แต่ละคนก็มีเรื่องราวนะคะ
Thailand.
น้องสวยมากจริงๆแล้วดูจังหวะเดินตอนที่เดินโชว์ชุดว่ายน้ำอ่ะ
เนาะหุ่นอะหุ่นอะ
อ่า
โอ้โหหมุนเหมือนอะไรดีงาม
ไม่คือหุ่นนี่ นี่ นี่อยู่ในสากลเลยนะ
ต้องบอกต้องยอมรับว่าหุ่นหุ่นดีจริงๆหุ่นดี
ขอให้ดูสะโพกอะ
ค่ะ
คือแบบเป็นคนที่แบบออกกำลังกายมันแน่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เข้ารอบ เก้า คนเนี่ยมี ยู เอส เอ ไทย ฝรั่งเศส เม็กซิโก เคนยา โคลัมเบีย แคนาดา เฮติ และฟิลิปปินส์นะคะ
ทั้งหมดเก้าคนนะ
ใช่เราต้องมารอลุ้นกัน
น้องเลือกชุดว่ายน้ำเองที่ตัวเองคิดว่ามั่นใจก็เลยมาในชุดสีเหลือง ซึ่งก็ออกมาโดดเด่นจริงๆ
ใช่ใช่เห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยอ่าเขาเรียกว่านางงามใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
สามารถเลือก
ก็ทำงานบ้านเก็บเกี่ยว
ชุดได้เอง ว่าอยาก
อืม
ประสบมีความรู้สึกว่า
จะใส่แบบไหนใส่สีอะไรที่ตัวเองมั่นใจ
ดูดี
ค่ะ
Thailand.
แล้วน้องเนี่ยได้อันดับหนึ่งจากการออนการโหวตออนไลน์อ่ะคุณค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงชุดนี้สีดำ
Thailand.
โอ
yes
This gown was inspired by a dress once worn by the Queen of Thailand.
สวย อุ๊ยสวยสวยสวย
นี่เขาก็ได้อธิบายเลยนะคะว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Queen of Thailand อืมใน
ค่ะ
แล้ว
รอบตอบคำถามนะคะภายใน
Six of them are about to
สามสิบ วิค่ะ น้องได้คำถามเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับทั่วโลก
Thailand.
เขาถามว่าผู้นำระดับโลกในอดีตถึงปัจจุบันที่คุณชื่นชม แล้วก็เคารพมากที่สุดคือใคร
ค่ะ
และแน่นอนค่ะน้องน้ำตาลตอบว่าคือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรา เธอบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเห็นท่านทำงานหนักตลอด
อืม
ไม่เคยบ่นแม้แต่น้อยและคนไทยทุกคนรักท่านมากๆต่อไปก็น้ำตาคลอไป
ยกตัวอย่าง ผู้นำระดับโลก
อืม
ในอดีตหรือปัจจุบัน
น้องไม่ได้ตำแหน่งแต่น้องได้ใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ที่คุณ
ไปแล้
ชม
ใช่
วได้ไป
ชื่นชอบ
ค่ะ
แล้ว
หรือเคารพ
ทำดีที่สุดเลย
อืม
แล้วก็สวยมาก ๆ ในสายตาคนไทย
และทำไม
สวยที่สุดอยู่แล้วค่ะ
สวยมาก ใช
ค่ะ
่
Mabuhay Philippines
อาทักทายชาวฟิลิปปินส์ด้วย
แอทักทายนิดนึง
สำหรับ
ฟังน้องตอบอีกที
คนนั้นก็คือในหลวงของดิฉันค่ะ
For, for me, that would be the King of Thailand.
ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาก็เห็นท่านทำงานหนักมาตลอด
สามารถพูดภาษา
His Majesty has been working tirelessly on behalf of the Thai people ever since I was born.
อังกฤษ
ไม่เคยบ่นแม้แต่น้อย และท่านก็เปรียบเสมือนพ่อของทุกคนในประเทศไทยค่ะ
อืม
For all the Thai people, His Majesty has been like a father to us.
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much.
Salamat po.
Thank you.